สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะทำขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนในกลุ่มเทรดของผมนะครับ ได้เข้าใจเกี่ยวกับ วิธีการที่เราจะส่งการบ้านเนาะหรือส่ง report นะครับ ซึ่งในการเทรดในแต่ละวันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างที่เป็นของกลุ่มเทรดสั้นละกันเนาะแต่วิธีการทั้งเทรดสั้นเทรดยาวนะครับ ใช้วิธีการนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของการส่งการบ้านนะครับ ในกรณีแรกนะครับก็คือเราอยากจะส่งจุดเข้านะครับ จุดเข้าออเดอร์ว่าเฮ้ยเข้าตรงนี้ถูกไหมเทรดไปแล้วบวกหรือลบ ตรงจุดที่เราเข้าตรงนี้เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าอยากส่งมาปรึกษาผมอย่างนี้ครับ ก็จะสอนวิธีการในการใช้โปรแกรม Capture หน้าจอนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเปิด จุดที่เราเข้าเทรดนะครับ ว่าจุดนั้นที่เราเข้าเทรดถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็คือใช้ cursor นี้ครับ Terminal นะครับ Terminal หรือหน้าต่าง Terminal คือหน้าต่างที่เขาจะบอกตัวเงินนะครับ บอกประวัติการเทรดของเราต่างๆนะครับ ให้เรามาเลือกที่ Account History ด้านล่างนะครับ Account History โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงขอปิด แบนเนอร์แป๊บนึงนะครับ เผื่อไม่เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ หน้าต่างเทรดนี่ก็จะเป็น จำนวนเงินในพอร์ตเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น Account History คือประวัติการเทรดของเรานะครับ อันนี้ขอจัดเรียงหน้าจอใหม่นะครับ ให้มันเต็มจอนะครับก็กดช่องนี้เลยนะครับ จัดเรียง Windows นะ กดปุ๊บ ทีนี้ของวัน อันนี้ทีนี้เราจะเลือกครับ เลือกว่า ประวัติการเทรดของเราจะเลือกวันไหนก็ได้ครับ ก็จะมีตั้งแต่เนี่ยอ๋อ history ก็คือประวัติทั้งหมดนะครับ กดเลือกได้เลย หรือว่าจะเลือกเป็น last 3 เดือนนะคือ 3 เดือนที่ผ่านมา หรือว่าจะเป็นเดือนที่ผ่านมานะครับ หรือว่าจะเป็น custom period ก็เลือกได้เลยนะครับ custom period ว่าเราเทรดไป คู่ไหนบ้าง อันนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวอย่างเป็น today แล้วกันเนาะ today ก็คือวันนี้ผมเทรดอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้เทรดอะไรไปบ้าง นะครับ เลือก today ก็จะเห็นนะครับว่าวันนี้ผมเทรดไปทั้งหมด 2 คู่นะครับ 2 คู่ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราเทรดคู่เงินไหนไป ซึ่งคู่เงินที่ผมเทรดวันนี้ก็คือจะเป็น เงินปอนด์ USD นะครับ เงินปอนด์และเงินปอนด์ออสเตรเลียนนะครับ ปอนด์ USD และปอนด์ออสเตรเลียนนะครับ ทีนี้เราอยากจะให้ สัญญาณที่เราเข้าเทรดไปแล้วเนี่ยจบไปแล้วเนี่ยมาโชว์ในกราฟนะครับ เพื่อจะได้เอามาปรึกษาผมได้ว่าเข้าณจุดนี้ถูกไหมนะครับ ก็ลากเลยครับ คู่แรกครับปอนด์ USD นะครับปอนด์ USD ก็ลากมาไว้ในกราฟเลยครับ ลากใส่กราฟของปอนด์ USD นะครับ ลากเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามันจะโชว์ขึ้นมาเห็นไหม ทีนี้เพื่อความเห็นชัดนะครับเดี๋ยวผมจะขยายนะครับ ขยายปอนด์ USD และปอนด์ออสเตรเลียนขึ้นมานะครับสองคู่ที่ผมใช้เทรดนะครับ อันนี้ปอนด์ USD นะลากเข้ามาแล้ว ทีนี้ปอนด์ Australian ลากเข้ามา เห็นไหมครับ จะเห็นนะครับว่าจุดที่ผมเข้าเทรดคือจุดไหนเนาะ ก็คือเดี๋ยวถ้าซูมเข้าไปจะอาจจะเห็นชัดกว่านะครับ จุดเห็นชัดกว่านะครับ ก็คือจะเห็นนะครับว่าผมเข้าสัญญาณถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้ครับ เป็นสีแดงอย่างเงี้ยก็คือสัญญาณ sell นะสัญญาณ sell นะครับ ตัวขีดเล็ก ๆ อันนี้คือ stop loss นะครับ stop loss นะครับ แล้วก็ตัวขีดข้างล่างนี้นะครับ ก็คือจุดทำกำไรหรือ take profit นั่นเอง สีน้ำเงินเล็กๆเนี่ยครับ เล็ก ๆ นะครับ โอเคเนาะ ทีนี้อีกด้านหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ผมก็ sell ปอนด์ USD เหมือนกันนะครับ ปอนด์ USD เห็นไหมจุดสีแดงนะครับ แล้วก็อันนี้จุด stop loss เนาะ ด้านบนนี้เนาะ stop loss นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นจุดทำกำไรนะครับ take profit สีน้ำเงินเล็ก ๆ เนี่ยครับ เพื่อนๆ ถ้าอยากจะเอามาให้ช่วยผมช่วยแนะนำนะครับ ช่วยให้คำปรึกษานะครับ ก็แคปภาพนี้มา โดยการที่จะแคปภาพนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปโหลดโปรแกรมข้างนอกเลยเนาะ ใน Windows ทุกคนนะครับ ในคอมพิวเตอร์จะมีให้อยู่แล้วนะครับ ก็ให้เรามากดตรงหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่าง Windows นะครับ แล้วก็search หาโปรแกรมที่ชื่อว่า Snipping Tool นะครับ สะกดอย่างนี้นะครับ Snipping Snipping Tool นะครับ ตัวนี้นะครับ กดปุ๊บ อันนี้นะครับ เขาก็จะมีหน้าต่างโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ หน้าต่างโปรแกรมนี้ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้มันสามารถแคปได้ 4 แบบนะครับ แคปได้ 4 แบบ Freeform นี่คือจะแคปส่วนไหนก็ได้นะครับ อาจจะตัดเป็นโลโก้ตัดอะไรก็ได้ในหน้าจอเรานะครับ ส่วนปกติที่ใช้บ่อยนะครับ ก็จะเป็น rectangular snip นะครับ ก็คือตัดเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ หรือใครจะใช้แบบ full screen snip เลยก็ได้นะครับ full screen snip เลยก็ได้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น rectangular แล้วกันนะครับ rectangular นะครับ อันนี้ผมก็จะตัดนะครับ ตัด จะตัด 2 คู่นี้เอามาให้ผมช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยนะครับ ว่าเข้าถูกไหมเห็นไหมครับ มันก็จะโชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยเราตัดแล้วนะ เราตัดรูปนี้มาแล้วเนาะทีนี้ทำไงต่อครับก็ save ครับ แค่ save เองนะครับ save ไว้ตรงไหนอ่ะ save ไว้เดสก์ท็อปเลยก็ได้ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ 21 นะครับ 21 04 นะครับ 04 2020 นะครับ การเทรดวันนี้นะครับ ก็ save ไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะได้ภาพมาแล้วครับ ภาพก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ก็คือเอาภาพนี้มาส่งให้ผมดูก็ได้ว่าเข้าเทรดแบบนี้ถูกไหมนะครับ ถูกไหมนะครับ ซึ่งเทรดสั้นเทรดยาวก็แคปภาพมาเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต่างกันนะครับ แคปมาให้ผมช่วยดูได้นะครับ ทีนี้เข้าใจแล้วเนาะเรื่องของการ capture ภาพหน้าจอเพื่อส่งการบ้านนะครับ หรือส่งผลการเทรดมาให้ผมช่วยในการให้คำปรึกษานะครับ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีการพอสมมติเทรดไปครบสัปดาห์ละครบสัปดาห์ หรือว่าครบเดือนนะครับจะเอา report มาให้ผมช่วยดูนะครับ วิธีการนะครับก็มาหน้าที่หน้า account history เหมือนเดิมนะครับ account history เหมือนเดิม เลือกเลยครับอาจจะ last month ก็ได้นะครับ custom period ก็ได้ อันนี้ผมโชว์ all history เลยแล้วกัน พอร์ตนี้พอดีผมเพิ่งเปิดใหม่นะครับ เปิดมาเพื่อจะได้ พอตอนนี้ผมสอนเทรดสดอยู่นะ เป็นเทรดสั้นนะครับ ผมก็เปิดพอร์ตใหม่เพื่อจะได้เทรดไปพร้อมๆกับนักเรียนนะครับ เทรดไปพร้อมๆกับนักเรียนเลย ทีนี้ผมเลือก all history นะครับ all history อันนี้เป็นสัญญาณที่ผมเข้าเทรดทั้งหมดนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพการเทรดของผมเป็นยังไงนะครับ ผมก็เลือกผมก็คลิกขวานะครับ คลิกขวา แล้วก็เลือกที่ save as detail report นะครับ save as detail report กดเลยครับ ปุ๊บ มันก็จะถามมาแล้วว่าให้เราเซฟไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยสมมติผมเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ หน้าเดสก์ท็อป พอผมกดเซฟปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้มาให้นะครับ หน้าต่างนี้ จะบอกว่าเราเทรดอะไรไปบ้างนะครับ เทรดอะไรไปบ้าง นะครับ แล้วก็ ผลการเทรดของเราเป็นยังไงพอดี อันนี้พอร์ตเพิ่งเปิดนะครับ ผมเทรดไป7ไม้เอง แต่พอดีอาจจะ มันแม่นไปหน่อยนะครับ ก็คือตอนนี้ win rate 100%นะครับ win rate 100%แล้วก็ดอดาวยังไม่มีเอาไว้ถ้าผมมีพอร์ตที่มีอาจจะมันต้องมีเสียแล้วการเทรดยังไงไม่มีทาง win 100%เนาะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเนาะทีนี้ถ้าเดี๋ยวเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขใน report เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเอา report ตัวเนี้ยมาให้ผมช่วยวิเคราะห์ จะได้ดูว่าเราเทรดแม่นกี่เปอร์เซ็นต์นะ ควรจะบริหาร Money Management หรือบริหารความเสี่ยงปรับตรงไหนอะไรเงี้ย เราก็ใช้โปรแกรมเดิมเลยครับ Snipping Tool นะครับ Snipping Tool Search นะครับ Snipping Tool นะครับ Snipping Tool อันนี้มันจะเป็นรูปเดิมที่เราตัดไว้เมื่อกี้นะ ให้เราเลือก New ครับ New Snip ก็คือตัดใหม่นะครับ ตัดใหม่สักครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เลือก rectangular เหมือนเดิมนะครับ rectangular ใช้บ่อยนะครับ นี้ก็ตัดเลยครับ ตัดตั้งแต่แค่ส่วนของตรง summary ก็พอครับเนี่ย สรุปผลการเทรดนะครับ ตัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ พอตัดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ก็เซฟรูปนี้นะครับ เซฟนะครับ เซฟ เซฟนะครับ แล้วก็เอาไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกันเดสก์ท็อปนะครับ เซฟแล้วก็ส่งรูปนี้มาให้ผมช่วยวิเคราะห์พอร์ตได้นะ ว่าเราเทรดไปอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือว่า2-3เดือนเราอยากเอา report มาให้ผมช่วย เป็นให้คำปรึกษาก็เซฟรูปนี้มาส่งให้ผมได้นะครับ โอเคนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้นะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะ สำหรับให้นักเรียนนะครับของผมนะครับได้ ทำการบ้านมาส่งกันนะครับ ดูว่า วิธีการจับภาพหน้าจอทำยังไง และส่งการบ้านส่งยังไงนะครับ ก็ส่งประมาณนี้เนาะโอเคนะครับ แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ